เดี๋ยวเรามาชมภาพ คลิปบรรยากาศการแห่นาครอบพระอุโบสถก่อนที่จะเข้าไปทำพิธีนะครับ ตอนนี้พ่อนาคก็ทยอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เราจะ แห่รอบอุโบสถสามรอบก่อนนะครับ ที่อุโบสถวัดบ้านหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดูพ่อนาคของเรานะครับวันนี้มีหลายนาคสองนาคนะครับ สามนาคสี่นาคห้าหก ขออนุญาตดิ บรรยากาศการแห่นาคนะครับ วัดหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่แห่งนี้นะครับจะเป็นประเพณีการบวช การอุปสมบทของพ่อนาคนะครับของชาวตำบลหนองใหญ่ที่อยู่ ในภูมิลำเนาแห่งนี้นะครับ ดูนะครับ นาคน่าจะประมาณเกือบสิบหกรูป ครับสิบหกองค์ด้วยกัน ประชาชน คนในพื้นที่ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคนะครับ คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับบวช อุปสมบทนะครับในช่วงของภาคฤดูร้อนตามโครงการของวัดบ้านหนองใหญ่ ตอนนี้ประมาณสองรอบกว่าแล้วนะครับ สองรอบกว่าๆแล้ว อุโบสถหลังเก่าวัดบ้านหนองใหญ่นะครับ ระหว่างที่แห่ก็มีการโปรยทานด้วยนะครับ พ่อนาคก็โปรยทานให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงาน ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับ นาคไหนที่แห่รอบอุโบสถเสร็จแล้วก็จะไปเตะที่ซุ้มประตู ของอุโบสถอุโบสถหลังเก่านะครับ ส่วนนาคบางองค์ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องแห่ต่อไป แต่นาคบางองค์ก็ มาก่อนแห่เสร็จก่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองใหญ่นะครับ ก็มาร่วม ในโครงการนี้นะครับโอ้โห มากหน้าหลายตาด้วยกัน เมื่อวานก็จะเป็นวิธีการแห่ นาคบนหลังช้างนะครับ แต่วันนี้ก็จะเป็นการ แห่นาครอบพระอุโบสถนะครับ ก่อนที่จะทำพิธีบรรพชาอุปสมบทต่อไป บางนาคเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากแห่เสร็จก็จะไปที่อุโบสถ ไปที่ศาลาการประเรียนนะครับ เพื่อเข้าสู่การทำพิธีต่อไป แล้วก็จะมาบวชที่อุโบสถ หลังสีขาวหลังนี้นะครับ นาคที่ แห่ครบแล้วนะครับ ก็จะมาแตะที่ซุ้มประตู นะครับ หมดรอบแล้วนะครับ หมดรอบแล้ว